ครับกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาวชาว YouTube ที่เคารพรักยิ่งครับ มื้อนี้พบผมคือเก่าแล้วครับกับเจ้าเก่าเจ้าเดิมช่องคนสร้างงานคือเก่า เดี๋ยวมื้อนี้ ก็สิยังอยู่กับเลื่อยยนต์คือเก่าครับ กับมือเปื้อนให้พี่น้องต่อจากคลิป ที่แล้วนะครับ เฮ็ดใหม่เลยเดี๋ยว คลิปนี้ ผมสิมา เปลี่ยนคอยล์ไฟแล้วก็ ตั้งระยะคอยล์ไฟให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งครับว่า คอยล์ไฟ ของเลื่อยยนต์ สิอยู่ระดับใด ถึงสิมีประสิทธิภาพในการทำงานคือแบบว่า ร้อนแล้วบ่ดับ แล้วก็สตาร์ทติดง่ายนำ สาเหตุหลักๆของเลื่อยยนต์ ที่พบกันหลักๆคือ ใช้งานไปร้อนแล้วดับ นะครับนะ แล้วก็สาเหตุหลักๆเลย ที่ร้อนแล้วดับเกิดจากตัวนี้ครับ คอยล์ไฟเสื่อมสภาพครับพี่น้อง คอยล์ไฟเสื่อมสภาพ เราสิรู้จักได้ว่าคอยล์ไฟเสื่อมสภาพ ถ้าจะรู้ต้องมี ตัววัดครับ เป็นตัววัดแต่ว่า อาจจะเช็ค โดยการ ใส่หัวเทียนแล้วก็สตาร์ทมึงครับ หัวเทียนที่เรา ลองแล้วว่ามันมีไฟจริงนะครับนะ แล้วก็ใส่สตาร์ทมึงมึงประกายไฟของหัวเทียนเราว่า มันออกเป็นลักษณะใด มัน ออกเป็นกลุ่มเป็นก้อน มัน แห้งบ่ ถ้ามันออก ออกอยู่แต่ว่าออกน้อยๆนี่ก็ บ่สามารถสตาร์ทเลื่อยยนต์ได้เด้พี่น้อง เพราะว่า มันต้องออก แห้งแน่ครับมันจั่งสิสตาร์ทเลื่อยยนต์ติด ถ้าพี่น้องบ่ทันรู้จักว่า แห้งหรือคอยประมาณใดก็ ใส่หัวเทียนเก่าที่พี่น้อง ใส่มาแล้ว แล้วลองสตาร์ทมันครับ กันไฟลักษณะส่ำนั้น มันอ่อน มันบ่ทำให้เครื่องยนต์ติดได้ครับ ยิ่งกัน ทำงานไปหนักๆไปความร้อนสะสมในตัวเครื่อง มันก็สิมาสะสมอยู่ที่หัวเทียน แล้วก็ คอยล์ไฟครับ เมื่อความร้อนสะสมอยู่หัวเทียนแล้วก็คอยล์ไฟ สิทำให้ ระบบเครื่องยนต์ ถ้าพูดภาษาบ้านคือรวนนะครับรวน อาจจะสตาร์ทติด แต่ว่าอาจจะมีบูบ มีบูบมี เร่งบ่ขึ้นนะครับนะ เดี๋ยว ปัญหาจุดนั้นเดี๋ยวผมสิทำคลิปแยก อีกคลิปหนึ่งนะครับเด้อ ฝากไว้พี่น้องกดติดตามนำแน่ คิดว่าคลิปของผมสินำสาระดีๆมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ก็ฝากกดติดตามไปนำสำหรับ เลื่อยยนต์แล้วก็การตัดไม้ แล้วก็การเผาถ่านแล้วก็ อีกหลายๆอย่างที่ผมท่านได้นำเสนอลงไปในคลิปก็สิพยายามนำเสนอลงไป แต่ผมมองว่ามันมี ประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องผมก็สินำเสนอลงไปให้พี่น้องได้เบิ่งในคลิปของผมนำ ก็ ขอความกรุณาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อ เดี๋ยวผมสิ ถ่ายเบิ่งครับตัวเลื่อยยนต์ที่ผมสิมาเปลี่ยน คือ ตัวนี้ผม ผมสิ ให้เบิ่งครับนี่อ่า ผมถอดออกหมดแล้วครับบ่เสียเวลาพี่น้อง ว่าถอดก็บ่ยากครับก็ใส่ประแจหกเหลี่ยม แล้วก็น็อตบ่กี่ตัวครับ ถอดฝาออกหมดแล้ว ก็สิเป็นลักษณะนี้ครับ คอยหัวเทียนก็อยู่ คอยอยู่ตรงนี้ครับ นี่นะครับ เห็นบ่พี่น้องเอ้ยอ่านี่ครับผู้เดียวนะครับเนาะธรรมดาครับนี่ครับ นี่คือตัว คอยไฟครับคอยไฟที่จ่ายไฟมาสู่หัวเทียนเพื่อทำการจุดระเบิดทำให้การสตาร์ทติดนะครับ ทีนี้มันอยู่ใกล้จานไฟ มันนี่มีความร้อนสูงครับเมื่อเราใส่ไปนานๆมันก็อาจสิเสื่อมสภาพได้ง่าย ตัวนี้ผมก็ รู้สึกมัน มัน ร้อนแล้วจะ ดับครับ แบบสตาร์ทต่อไปมันบ่ติดครับร้อนแล้วมัน มัน มันว่าแต่เติมมันแล้วมันบ่ติดเลยครับสตาร์ทยาก ผมเลย ไปพ้อ ตัวเก่าครับอยู่ใน เครื่อง ของไอ้ร้านซ่อมครับ ผมเลยคิดว่าเบิ่งจากสภาพเครื่องมันแล้ว มันน่าจะใช้งาน บ่หลายส่ำของผม ผมเลยไปขอเขามาก็ สิมาใส่สายตัวนี้ของเจ้าของของเจ้าของครับ ต่อ ต่อแล้วก็ลองใส่งานเบิ่งว่า มันเป็นจั่งใด ก็บ่ได้หวังว่ามันสิใช้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับแต่ว่าสิ หลักๆคือสิมา ตั้งตัวคอยล์ไฟพี่น้องเบิ่งว่าสิใช้ ความกว้างความถี่ของคอยล์ไฟประมาณใด ในการ ตั้ง ตัวคอยล์ไฟกับจาน จานไฟตัวนี้ครับว่าให้มันอยู่ระดับใดเดี๋ยวผมสิถอด คอยล์ตัวนี้กันครับ เห็นอยู่เนาะครับเนาะ ก็ อีกอีกประเด็นหนึ่งก็ ในเมื่อคอยล์ไฟสกปรกหรือว่า เครื่องยนต์เราสกปรก ก็อาจสิมีปัญหา มีปัญหาใดเด้อครับเด้อทำให้ ร้อนแล้วดับ มันสิร้อนระดับ เราก็พยายาม ทำความสะอาดเรื่อยๆนะครับเด้อ อันนี้ผมก็ ได้ทำความสะอาดอยู่ครับแต่ว่า เดี๋ยวให้ผมใส่คอยล์ไฟตัวนี้เสร็จกันครับ ถอดออก ค่อนข้างสกปรกแล้วครับ นี่ครับ หน้าสัมผัสตัวนี้ครับ อาจจะบ่เป็นน้ำคอยล์ไฟผมก็ได้ครับ ครับ อาจเป็นน้ำหนาสัมผัสตัวนี้ครับ มันสกปรกครับทำให้การจ่ายไฟกระแสไฟบ่ดีครับ อาจจะเป็นปัญหาน้ำตัวนี้นะครับเนี่ย อาจจะบ่เป็นน้ำตัวคอยล์ไฟอาจจะเป็นน้ำหนาสัมผัสเนี่ย เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวผม ใส่ผ้าเสร็จตัวนี้กันครับ ตัวนี้คือกันนะครับหนาสัมผัสของตัวนี้ ผมก็ท่านในล้างอยู่เฉยครับท่านในทำความสะอาดมันอยู่ เดี๋ยว ขันผมทำความสะอาดหรือว่าการ ล้างคาบู ก็สิทายพี่น้องมึง อันใดง่ายๆก็อยากให้พี่น้อง เฮ็ดเองนะครับบ่อยากให้เสียเงินให้สร้างดอก ก็พอเฮ็ดได้ก็ให้พี่น้องลองเฮ็ดมึง ก็เอาผ้าเช็ดนะครับทำความสะอาดมันจักหน่อย เดี๋ยวผมสิ ใส่ตัวใหม่เลยครับ ประเด็นหลักของคลิปนี้ก็สิ อยู่ที่ การตั้งระยะ ระยะของ คอยล์ไฟครับ ที่ประเด็นหลักๆของคลิปนี้ที่ผมเทศลง บ่บ่ บ่เน้นเรื่อง คอยล์ไฟตัวนี้ทำงานใดบ่ได้ผมบ่ได้เน้นนะ ผมสิเน้น แค่ว่าไอ้ แค่ว่าการ ระยะห่างของ การใส่คอยล์ไฟ กับจาน ไฟครับว่า สิเอาระดับห่างปานใด โอเคครับเดี๋ยว ก็จะมาใส่ตัวนี้เลยครับ ใส่จิ้มหนีบลงนิดหน่อยครับ เอาให้แน่นไว้เด้อพี่น้อง ให้แน่นไว้เด้อครับ บ่แน่นจะมีปัญหาตามมาครับคือ ระบบไฟจ่ายบ่ดีครับ เมื่อขั้วหลวมระบบไฟจ่ายบ่ดีทำให้เครื่องยนต์ร่วนร่วนครับ ก็ประมาณนี้ครับ ข้างนี้ครับตรงนี้เป็นแถบแม่เหล็กครับแม่เหล็กถ้ามาไกลกัน มันจะติดกันทันทีครับเพราะฉะนั้น ต้องใส่ ใส่กระดาษก่อนนะครับเด้อ ที่ผมจะแนะนำคือตัวนี้นะครับ กระป๋องนมโรงเรียนครับ เน้นนะครับกระป๋องนมโรงเรียนนะครับ นมธรรมดาก็ได้กันครับ สองสั้นครับ เป็นอย่างของเห็ดสองสั้นครับ สั้นเดียวก็ได้กันครับแต่ว่า ระบบไฟมัน มันชิดกับจานไฟเกินไปครับ ทำให้ไฟที่วิ่งออกมาจาก ตัวนี้กับจานไฟมันชิดกันหลายความร้อนมันสิสะสมได้ง่ายครับ สตาร์ทง่ายจริงแต่ว่าเมื่อร้อน มันมีปัญหาครับ ร้อนแล้วมันจะสตาร์ทยากครับ ผมเร่งใส่สองสั้นนี้เพื่อให้มันห่างกันนิดหน่อยครับ ยัดขวางไว้ด้วยครับนะ ขวางไว้ครับ โอเคแล้วนะ เนี่ยครับสกปรกครับตรงนี้ ใส่น็อตเข้าไปครับ อ่าก็พอตึงมือครับ ก็ลักษณะนี้ ก็ถือว่าแล้วแหละครับพี่น้อง ก็นำสายตัวนี้ มา ติดกับตัวนี้นะครับมาต่อกับวงจรปิดเปิดมัน ความห่างของคอยไฟกับลักษณะนี้ซ้ำนี้นะครับ เอากระดาษออกครับ นี่ครับ ระยะนี้สิทำให้เครื่องยนต์ ทำงานได้ โดนครับคือว่าความร้อนบ่สะสมครับ สิทำให้ร้อนช้ากว่าปกติครับ บางคนว่าสตาร์ท มันสิสตาร์ทยากกว่าเก่าจักหน่อย บ่ยากครับ สตาร์ทถือว่าเป็นปกติเลยครับระดับนี้ คือผมใส่ระดับนี้คือว่าสตาร์ทเป็นปกติเลยครับ นอกจากห่างก็นี่นะครับ กันห่างก็นี่นี่กันเป็นสามก็เป็นสามสั้นกระดาษเป็นสามสั้นนะ กล่องนมเป็นสามสั้นแบบนี้ก็ สีสตาร์ทยากครับเพราะว่าไฟกระโดดบ่ถึงกันครับ ถ้าเป็นกระดาษ เอ สี่ ก็ หรือกระดาษ เขียนหนังสือเขาธรรมดาก็ใส่สี่สั้นนะครับนะพับพับสี่สั้น แล้วค่อยมาล่องนะครับนะ ล่อง แล้วยังขันเข้าไป ก็บ่มีอย่างหลายพี่น้องคลิปนี้ก็ มาอธิบายการ ใส่คอยไฟและระยะห่างการ ใส่คอยไฟพี่น้องเบิ่งซื่อ เดี๋ยวคลิปหน้า ก็สิ มีวิธีการแก้ปัญหาเลื่อยยนต์ เมื่อตัดไปมันร้อนเองใด แล้วก็ ถอดล้างคาบูเมื่อคาบูรู้สึกว่าบูมันสกปรก น้ำมันมัน เลี่ยงบ่ดี หรือเราใส่ไปโดนๆแล้วเราคิดว่ามันน่าจะถึงเวลาการล้างแล้ว ถ้าพี่น้องยังล้างบ่ทันเป็นเลยก็ มีคลิปหลายคลิปเด้อเขาเจ้าเฮ็ดให้เบิ่งอยู่แต่ว่า ก็อยากให้ติดตามผมไปนำ กับเบิ่งผมนำจักหน่อยว่า ผมกับเจ้าก็ คล้ายๆกันครับก็สร้างแต่ละคนก็มีเทคนิค คล้ายๆกันแต่ว่าจุดหลักๆที่เขาเจ้าลงคลิปก็อยากให้พ่อพี่น้อง กดติดตามเป็นกำลังใจให้เขาเจ้าคือกันกับผมนี่ครับกันเบิ่งผมแล้วก็ฝากติดตามผมนำ ก็ ต่างแต่ต่างก็เทคนิค ก็แตกต่างกันแต่ว่า ทุกคนก็อยากเฮ็ดให้ ดีหมดแล้วครับ ก็บ่มีไผ เอาแนวบ่ดีมาแนะนำให้พ่อพี่น้องเบิ่งดอก ก็ส่วนมากเขาเจ้าก็ตั้งใจเฮ็ดคลิปลงมาให้พี่น้องเบิ่งแล้วครับ ก็ขอกำลังแรงใจจากพี่น้องคือเก่าล่ะฝากกดไลค์กดแชร์เขาเจ้านำแหน่ ให้ผมนำแหน่ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอกราบลาพี่น้องเลยเดี๋ยวจังเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ